สวัสดีตอนเช้าสายๆของประเทศสวีเดนค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะแม่น้องกับป๊าป๊าเราก็กำลังเดินทางไปทำบุญที่วัดไทยค่ะ ไปทำบุญวันมาฆบูชานะคะ แต่วันมาฆบูชาจริงๆมันก็ผ่านมาแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าคนไทยในต่างแดนนะคะเขาก็จะวัดเขาก็จะเลือกวันที่มันตรงกับวันหยุดอะค่ะ มีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน ดังนั้นแม่น้องกับป๊าป๊าเราก็เลยจะไปร่วมทำบุญด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่น้องให้ดูบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ตอนนี้ที่ประเทศสวีเดนก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ ก็หรือว่าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือสปริงนะคะ เมื่อวานนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ มีแสงแดด ถ้ามีแดดนะคะ ใบไม้ก็จะผลิออกเร็ว วันนี้นะคะ พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีหิมะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่ามันจะมีไหม แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะ น่าจะเป็นตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันมาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้ชาวไร่นะคะ ก็พรวนดินเตรียมเพื่อที่ว่าจะทำการเพาะปลูกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ยังจะเห็นต้นไม้สลบอยู่นะคะ น่าจะประมาณอีก2 เดือนค่ะ ก็จะเริ่มเห็นเขียวเขียวขจีเต็มแล้วค่ะ ก็จะมองเห็นความสวยงามในช่วงฤดูสปริง ฤดูใบไม้ผลิอีกแบบหนึ่ง แต่ถามว่ามันหนาวไหมหนาวนะคะสำหรับแม่น้อง ที่ประเทศสวีเดนถ้าเกิดมันไม่มีลมมันก็ไม่หนาวมากค่ะ แต่ถ้าวันไหนถ้าเกิดอุณหภูมิถึงแม้ว่ามันจะสูงหรือว่ามีแดดแค่ไหน ถ้าเกิดสมมุติว่ามีลม ก็หนาวค่ะ ไว้ใจแสงแดดไม่ได้เลยนะคะ ที่ประเทศสวีเดน ตอนนี้ผู้คนก็จะเริ่มรู้สึกตื่นเต้นกระปรี้กระเปร่าค่ะ เพราะว่านับวันรอ ช่วงฤดูร้อนเข้ามาถึง พอหมดฤดูร้อนก็รอฤดูใบไม้ร่วง ก็จะเห็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งของเมืองหนาวค่ะ พอฤดูใบไม้ร่วงผ่านไปก็รอเทศกาลคริสต์มาสรอหิมะตกในช่วงหน้าหนาว เนี่ยแหละค่ะชีวิตของคนไทยในต่างแดน พอมีวันหยุดเราก็ใช้เวลากับครอบครัว ถ้ามีกิจกรรมหรือว่างานไทยที่ไหนเราก็ป๊าป๊าก็ชอบพาลูกกับเมียไปค่ะ ไปเปิดหูเปิดตาไปผ่อนคลายไปรีแลกซ์อะไรเงี้ย ไปพบปะคนไทยได้กินอาหารไทยนะคะ วันนี้น้องพอใจไม่มาด้วยค่ะ บอกแม่ว่าแม่ขาหนูเหนื่อยหนูขอนอนนะคะ แม่ก็เลยไม่บังคับค่ะ ก็ให้ลูกนอนพักผ่อน และอีกอย่างอาทิตย์หน้าน้องพอใจก็ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ก็คือเขาปิดนะคะ ก็คือสัปดาห์กีฬาอะไรเงี้ยละค่ะ ก็หยุดทั่วสวีเดนเลยนะคะ ป๊าป๊าก็บอกแม่น้องว่าเดี๋ยวฉันจะเอาลูกไปที่ทำงานด้วย น้องพอใจขอไปทำงานกับพ่อ ก็อาจจะไปวันสองวันค่ะ ก็คงจะไม่ไปทุกวัน มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ แม่น้องทำงานเช้ากับเย็น กับตอนช่วงระหว่างตอนบ่าย บ้างเป็นบางวัน แม่น้องก็มีเวลาได้อยู่กับลูกค่ะ ตอนที่ลูกอยู่บ้าน แล้วถ้าเกิดมีประชุมผู้ปกครอง หรือมีไปหาหมอ หรือมีกิจกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราได้งานทำแล้วก็มีเวลาได้แบบว่า กับครอบครัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ที่มองเห็นข้างหน้าตรงนั้นก็เป็นทะเลนะคะ มองไปไกลๆตรงนู้นก็จะเห็นสะพาน ข้ามไป ประเทศเดนมาร์กค่ะ แม่น้องซูมดูให้ไม่เห็นนะคะ มองไปไกลๆนั่นค่ะ ก็จะเห็นสะพานข้ามไปประเทศเดนมาร์ก เมืองที่แม่น้องอยู่นะคะ ก็ชื่อว่าเมืองเฮลซิงบอย มันก็อยู่ทางใต้ของประเทศสวีเดน ก็หิมะก็จะตกไม่เยอะเหมือนทางเหนือนะคะ ถ้าอยากเห็นหิมะสวยๆ อยากเห็นแสงเหนือ เราก็ต้องขึ้นเหนือค่ะ ทางนู้นจะสวยมากๆเลยนะคะ ส่วนทางใต้ที่แม่น้องอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ ก็จะสวยกันไปอีกแบบนะคะ คนทางใต้ก็จะขึ้นเหนือเวลาไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย คนทางเหนือก็ลงใต้ โอเคค่ะ เรามาเดินทางไปทำบุญกันนะคะ ก่อนจะไปถึงวัดนะคะป๊าป๊าก็แวะเติมน้ำมันก่อนค่ะ เมืองนี้นะคะ ราคาน้ำมันก็จะถูกกว่าเมืองแม่น้องนิดนึงค่ะ ป๊าป๊าเขาก็เลยแบบว่าไหนๆมันก็เป็นทางผ่านอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเติม ตรงนั้นแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ พอมาถึงป๊าป๊าก็ แวะเติมนะคะ สายๆมาเริ่มมีลมแล้วค่ะ แม่น้องคิดว่าวันนี้สภาพอากาศก็คงจะเป็นแบบนี้แหละ มันก็เริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ สงสัยหิมะจะตกจริงๆแหละ ที่ประเทศสวีเดนค่ะ กังหันลมสวยมากๆเลย เพราะว่าที่ประเทศสวีเดนเขาใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานกังหันลมนะคะ แล้วก็ทำจากขยะด้วยค่ะ ถ้าแม่น้อง จำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปโรงเรียนค่ะ เขาก็จะสอน เขาจะนำขยะไปรีไซเคิลแล้วก็ทำเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ โรงงานก็เยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวไงเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ
นึกถึงแล้ว
ตอนนี้แม่น้องก็เข้ามาข้างในแล้วค่ะ
ก็มีความ
ก็เอากับข้าวมาวางนะคะ
ปลื้มใจดีใจปิติใจ อย่างเช่น การได้มาทำบุญ
คือวันนี้ขนมหวานมีเยอะเลย
ที่วัดนี้
นี่ก็คือขนมที่แม่น้องซื้อมาค่ะ
ได้สวดมนต์สวดวัด ได้ฟังธรรม ได้ทำบุญตักบาตร นี่ก็เป็นการทำความดี เมื่อหวนระลึกนึกถึงแล้ว
ดักแด้แมลง
ก็มีความดีใจ ปลื้มใจ ปิติใจ
นี่ก็คือข้าวผัดหมูนะคะ ที่แม่น้องผัดมา
อิ่มอกอิ่มใจยินดีในบุญ นั่นแหละ ไม่ไปยึดติด นั่นโดยธรรมชาติของจิตจะเป็นอย่างนั้น ก็ลองระลึกนึกถึงว่าจิตใจสมัยเราเป็นเด็ก เป็นเด็กมีแต่ความสุข พอเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวเริ่มมีความคิด ไปจิตใจของเรานั้น ได้ไปกลับไปสู่สภาวะปกติ ให้มีความผ่องใส ให้มีความเป็นอิสระ ให้มีความสุข ความ
หลังจากที่เราทุกคนได้รับพรจากพระเสร็จเรียบร้อย ฟังเทศน์เสร็จเรียบร้อย แล้วก็พากันกำลังจะเดินลงไปข้างล่างค่ะ เพื่อที่ว่าจะไปถวายภัตตาหารให้กับ พระนะคะ
ก็เป็นเทศอาหาร
ของหนูมันก็อันนี้ไง ทำมาถวายทำไอ้นี่ไง เขาจะมีสายดาว ปีใหม่ แต่หนที่แล้วเอามาไว้แล้ว6 อัน แล้วก็หนนี้ก็คือถักทุกทีหนูมาทุกอาทิตย์ก็ถัก หลังนั่นไง หนึ่ง สอง สาม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้านะ
พี่สิริปองขาวไม่อยู่แล้ว
Jag vill ta in henne också.
โอเค
Ja.
มีข่าวดีจะบอกอีกเรื่องหนึ่ง ใครอยู่เฮลซิงบอยอ่ะ มีครูบาอาจารย์จะไปตั้งวัดที่เฮลซิงบอย สิ้นเดือนเนี่ยจะหาบ้านการเผยแผ่ว่าการมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ก่อนที่เราที่มาที่
ท่านมาอยู่ไงท่านไม่ได้มา
ที่ย้ายไปอยู่
แต่ว่า
เดือนพฤศจิกา
ท่านจะทำไว้แบบ
สิ้นเดือนพฤศจิกาที่ไป
ท่านมาพักผ่อน มาแบบมาเยี่ยมมาทอดผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ย คือท่านจะทำเป็นสาขาไว้ เอาไว้แบบ ยังไงอ่ะ